สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ jcutesoft.com นะครับวันนี้ก็พบกับ html ตอนที่ 12 นะครับ ตอน html กับ วิดีโอ YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเพิ่มวิดีโอ YouTube นะครับ ลงในเว็บไซต์ของเรานะครับ วิธีการเพิ่มนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับการเพิ่มวิดีโอนะครับให้เตรียมโครงสร้างนะเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ ไปที่เว็บไซต์ของ YouTube นะครับเลือกวิดีโอนะครับที่ต้องการเพิ่มนะครับส่วนผมขอ แสดงวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เลือกที่แชร์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกที่ฝังนะครับ ก็จะได้โค้ดครับของ iframe ตรงนี้เลยนะครับ ก็คลิกขวาเลยนะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็นำมาวางตรงเว็บของเราเลยนะครับ แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็มาลอง refresh ดูนะครับก็ได้วิดีโอตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ลอง ให้เลือกครับ ก็จะมีอยู่หลายขนาดด้วยกันนะครับลองขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ จะได้เห็นหลายขนาดนะครับ ก็ คลิกขวาวางไปเลยนะครับ กด save นะครับแล้วก็เรามา refresh ดูนะครับ ไปได้หลายขนาดเลยนะครับ ครับสำหรับการเพิ่มวิดีโอนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวเราพบกับ ตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ